ที่น่าสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจของโลกลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะเกิดคำถามว่าแล้วทำไมตอนนี้นะคะมันถึงเวลาหรือยังที่คนไทยจะต้องหันมามองว่าจะมีผลอย่างไรกับประเทศไทยบ้างจากการที่มีการปรับลดประมาณการในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ต้องสอบถามจากอาจารย์ธนวัฒน์นะคะว่า
ครับ
ตอนนี้คนไทยจะต้องมาใส่ใจในเรื่องนี้กันมากขึ้นไหมแล้วก็การปรับประมาณการอย่างที่ยกตัวอย่างไป ไอ เอ็ม เอฟ นี่จะมีผลขนาดไหนคะ
ครับ จริงๆหลายคนก็มักจะคิดนะครับว่าเวลาเราดูข่าวเศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยทำไมมันต้องดูมันไกลตัวเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมพูดง่ายๆเลยนะครับว่าคนสวนยางที่กรีดยางพาราอยู่ รู้ไหมว่าทุกใบมีดที่กรีดลงไปที่ยางเนี่ยนะครับมันเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโลกทั้งนั้นแหละ ชาวนาที่ปลูกข้าวอยู่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศเนี่ยก็เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโลกครับหลายคนเดี๋ยวบอกว่าเออมันก็ชัดเนอะแต่เอางี้ดีกว่าคนขับรถสองแถวที่เชียงใหม่ยังเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำไมเศรษฐกิจโลกถึงสำคัญนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเองนั้นมีภาวะเศรษฐกิจที่ผูกพันกับนานาชาติมากขึ้นครับและแน่นอนว่าถ้าใครติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจระหว่างประเทศในรายงานทั้งของ ไอ เอ็ม เอฟ ของธนาคารโลกนะครับของสหประชาชาติและของหลายๆที่คำว่าไทยแลนด์หรือว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในสายตาหรือว่าอยู่ในเอกสารที่สังคมโลกนั้นจับจ้องครับเพราะว่าการเปิดเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไทยเองซึ่งเป็นพี่เบิ้มสำคัญในเศรษฐกิจของอาเซียนในการเปิดรับ เอ อี ซี นั้นต่างชาติสนใจประเทศไทยแน่แต่ที่สำคัญคือประเทศไทยเองต้องสนใจชาวต่างชาติครับ อย่างที่บอกกันนะครับว่าตอนนี้ชาวสวนยางนั้นถ้าราคายางจะขึ้นจะลงหลายคนคงต้องมองแล้วครับว่าจะผูกพันกับราคาน้ำมันมากน้อยแค่ไหนโดยปกติราคาน้ำมันขึ้นยางพารามักจะมีราคาขึ้นตามครับเพราะว่าถ้ายางสังเคราะห์แพงยางธรรมชาติจะถูกใช้แทนราคายางจะขึ้นแทนและถามว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นมันเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวหรือไม่และเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนครับว่าจีนนั้นเศรษฐกิจดีแค่ไหนเขาจะซื้อยางพาราเยอะนะครับ ต่อมาก็คือถ้าเป็นพูดถึงการท่องเที่ยวก็ผูกพันกับเศรษฐกิจโลกแหละครับดังนั้นไม่ว่าใครจะอยู่ตามชายหาดนะครับนวดฝ่าเท้าตามชายหาดหรือขับรถสองแถวขับรถขนส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติท่านจะเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคำถามคือทำไมเราถึงต้องใส่ใจเศรษฐกิจโลกและทำไมตอนนี้เศรษฐกิจโลกนั้นมีความสำคัญต้องจับตามองเพราะว่าความผันผวนนั้นสูงซะเหลือเกินนะครับเราจะพูดกันในวันนี้แหละครับจุดแรกครับต้องยอมรับก่อนนะครับประเทศไทยนั้นผูกพันกับเศรษฐกิจโลกมากข้อที่สำคัญคือประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเรานั้นจะเติบโตอย่างโดดเด่นครับจากภาคการส่งออกนับตั้งแต่สถานการณ์วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเปิดการวัดว่าประเทศเปิดผูกพันกับต่างประเทศวัดยังไงคือถ้าสมมติการค้าการขายคือการส่งออกและก็การนำเข้ารวมกันแล้วเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ถือว่าประเทศนั้นเป็นประเทศเปิดครับภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Open Economy นั่นก็คือสิ่งที่ประเทศไทยเองเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตัวเลขของเราเกินกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และการส่งออกสินค้าและบริการนั้นคือแหล่งรายได้หลักของประเทศครับมีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ ดังนั้นถ้าภาคการส่งออกที่เติบโตได้โดดเด่นเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะเติบโตคึกคักครับดังนั้นการส่งออกเวลาจะถามว่าเด่นมากน้อยแค่ไหนต้องดูแล้วครับว่าเราส่งไปที่ประเทศไหนสหรัฐนะครับอาเซียน ยุโรปญี่ปุ่นหรือว่าจีนถ้าถามว่าการส่งออกนั้นสำคัญแค่ไหนปกติครับย้อนหลังข้อมูลสี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าสามถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเศรษฐกิจไทยโตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้าการส่งออกดีครับและการส่งออกมากกว่าการนำเข้าหรือว่าเกินดุลการค้าประเทศไทยนั้น จะมีการขยายตัวโดยส่วนใหญ่มาจากภาคการส่งออกครับ ต้องบอกเลยว่าผูกพันกันมากครับถ้าปีไหนเศรษฐกิจไทยส่งออกดีเช่นปีที่แล้วเนี่ยครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเศรษฐกิจไทยส่งออกได้เยอะนะครับกว่าการนำเข้าการนำเข้าปกติถ้านำเข้าเยอะเศรษฐกิจจะติดลบนะครับดังนั้นเนี่ยการส่งออกที่สูงกว่าการนำเข้าจึงเป็นตัวผลักดันให้ตัวเศรษฐกิจไทยเติบโตได้ดีฮะทุกปีถ้าการส่งออกเด่นเศรษฐกิจไทยจะเติบโตได้ดีฮะ ดังนั้นจุดที่สำคัญมากก็คือว่าเราเวลาส่งออกไปยังนานาชาติเนี่ยนะครับถ้าเศรษฐกิจโลกมีบรรยากาศที่ดีเราจะส่งออกเด่นขึ้นครับ ไอ เอ็ม เอฟ นั้นเพิ่งประกาศตัวเลขนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่า ไอ เอ็ม เอฟ ประกาศปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจลงครับ เมื่อกี้คุณสิริมาคุณพิมพิมลก็บอกว่ามีการปรับตัวเลขโดยหลายสำนักที่ปรับตัวเลขเศรษฐกิจโลกปีนี้ลงเช่น ไอ เอ็ม เอฟ ครับล่าสุดนั้นคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกนั้นจะเติบโตเหลือเพียง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่คาดไว้เดิมว่า สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำถามคือทำไมเขาบอกว่าก็เพราะสหรัฐอเมริกาและยุโรปนั้นเจอภาวะอากาศหนาวในไตรมาสที่หนึ่งครับทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นโตติดลบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ และก็ตอนนี้เนี่ยนะครับประเทศต่างๆในโลกนั้นยังเจอกับภาวะความวุ่นวายทางการเมืองครับเช่นปัญหาในยูเครนล่าสุดที่เครื่องบิน เอ็ม เอช สิบเจ็ด ของมาเลเซียถูกยิงตกที่ยูเครนทำให้สหรัฐอเมริกาและในสัปดาห์นี้ครับเยอรมันจะเรียกผู้นำทางด้านยุโรปมาประชุมกันเลยว่าจะดำเนินการ sanction ทางเศรษฐกิจรัสเซียเพิ่มขึ้นไหม รัสเซียมีความผูกพันกับยุโรปเยอะนะครับเมื่อรัสเซียถูก sanction ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่มีกรณีของแคว้นไครเมียที่ยูเครนจนถึงล่าสุดเครื่องบินมาเลเซียตกนั้นนะครับรัสเซียเองมีเศรษฐกิจที่ย่อลงครับเดิมเคยถูกคาดว่าจะเติบโตในระดับใกล้เคียง สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้นเองและรัสเซียเองป้องกันการเอาเงินไหลออกจากนอกประเทศที่นานาชาติเวลา sanction นักลงทุนจะถอนเงินออกจากรัสเซียเนี่ยนะครับรัสเซียขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามแล้วครับล่าสุดดอกเบี้ยถูกปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเศรษฐกิจรัสเซียจึงซึมลงครับและทำให้การค้าการขายระหว่างรัสเซียกับยุโรปนั้นซึมลงจึงเป็นเหตุผลให้สหรัฐและยูโรโซนนั้นมีภาพเศรษฐกิจที่ขยายตัวลดลงนะครับหันมาทางจีนครับประเทศจีนเองเนี่ยนะครับยังมีปัญหาเรื่องธนาคารเงาและรัฐบาลจีนเองพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจครับเพราะภาคเอกชนและภาครัฐของจีนนั้นมีหนี้สาธารณะเยอะ จีนเองจึงมีภาพเศรษฐกิจที่หลายคนบอกว่าอยากเห็นจีนเติบโต เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่ล่าสุดครับไตรมาสที่สองแม้ว่าจีนจะโต เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หลายคนบอกว่าหลายจังหวัดนั้นแผ่วบางเหลือเกินโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์และรัฐบาลจีนคงต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้มากขึ้นกว่านี้และปีนี้ถูกคาดว่าจีนจะโต เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพที่สำคัญคือถ้าจีนเติบโตไม่ดีเศรษฐกิจของเอเชีย และเศรษฐกิจของโลกครับจะซึมลงมากๆเพราะจีนเองตอนนี้คือผู้ซื้อรายใหญ่ของโลกครับทั้งบริโภคน้ำมันเป็นอันดับสองของโลกและซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรหรือว่าสินค้าต่างๆไปใช้ในประเทศจีนเยอะมากและพอจีนเศรษฐกิจเติบโตลดลงส่งออกของทุกประเทศรวมทั้งไทยก็จะซึมลงครับโชคดีนะครับที่ญี่ปุ่นนั้นแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้นะจะขึ้นภาษีการค้าจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นเดิมคาดว่าปีนี้จะโต หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับตัวเลขเป็น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ญี่ปุ่นเองมีภาพของเศรษฐกิจที่ฟื้นขึ้นแต่ว่าสถานการณ์อย่างที่บอกเนี่ยนะครับปัญหาในโลกใบนี้ที่มีปัญหานอกจากยูเครนแล้วล่าสุดที่ฉนวนกาซาอิสราเอลและฮามาสนะครับแม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงแต่หลายคนเชื่อว่าอิสราเอลเอาจริงนะครับเจรจากันกี่ครั้งก็ตามปัญหาไม่คลี่คลายเลยนะครับการหยุดยิงเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งวันนั้นพอหลังจากนี้อิสราเอลอาจจะปฏิบัติการทางการทหารนะครับฮามาสอาจจะปฏิบัติการต่อและแน่นอนครับว่านอกจากนั้นเองลิเบียสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนั้นพยายามที่จะบอกนักลงทุนหรือนักธุรกิจชาวอเมริกันและชาวอังกฤษนะครับบอกว่าออกจากลิเบียดีไหมเพราะปัญหาภายในของลิเบียซึ่งก็ยังมีปัญหาอยู่ครับอิรักเหตุการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายดังนั้นสิ่งที่ ไอ เอ็ม เอฟ มองก็คือบอกว่าสถานการณ์นี้มีความสุ่มเสี่ยงต่อราคาน้ำมันครับโชคดีที่น้ำมันตอนนี้ประมาณหนึ่งร้อยสองดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่ถ้าราคาน้ำมันปรับสูงขึ้นเพราะว่าในกรณีของอิรักนะครับยูเครนลิเบียตลอดจนทางด้านตะวันออกกลางนั้นมีผลต่อราคาน้ำมันทั้งสิ้นครับถ้าราคาน้ำมันแพงอาจจะฉุดเศรษฐกิจโลกลงได้อีกครั้งด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ จึงบอกธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดบอกว่าเฟดที่คุณบอกกับสาธารณชนทั้งโลกบอกว่าคุณจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณต้นปีหน้านั้นขอให้ขึ้นดอกเบี้ยกลางปีหน้าได้ไหมเพื่อทำเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวขึ้นครับ แต่แน่นอนนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าเศรษฐกิจโลกตอนนี้ฟื้นตัวช้าแต่ ไอ เอ็ม เอฟ ยังมีมุมบวกครับปีหน้านั้น ไอ เอ็ม เอฟ คาดนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นโตดีขึ้นกว่าปีนี้โตที่ สี่เปอร์เซ็นต์ สหรัฐก็น่าจะโตขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ยุโรปก็จะโตมากขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และจีนอาจจะแผ่วลงเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่น โตน้อยลงครับแต่ภาพสำคัญทุกคนเชื่อว่าเศรษฐกิจโลกควรจะฟื้นมาดูนะครับว่าทำไมสี่ประเทศที่สำคัญที่เราพูดถึงซึ่งเป็นตลาดส่งออกสำคัญของไทยเราถึงต้องดูนะครับตลาดส่งออกของไทยนะครับที่สำคัญเนี่ยคือจีนมีขนาดประมาณนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นก็สิบจีนประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับญี่ปุ่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกากับสหภาพยุโรปใกล้ๆกันครับเป็นตลาดส่งออกไทย สิบเปอร์เซ็นต์ และตลาดที่สำคัญของไทยที่สุดก็คืออาเซียนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาเซียนก็ส่งออกไปยังประเทศเหล่านี้แหละครับสี่ประเทศเหล่านี้คือสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศสหรัฐจีนและญี่ปุ่นนั้นถ้าเรียงลำดับของขนาด จี ดี พี นะครับ สหภาพยุโรปมีน้ำหนักมากสุดครับ เงินประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกอยู่ที่สหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามมาที่สหรัฐอเมริกามา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และต่อมาที่จีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพที่สำคัญคือสี่ประเทศนี้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนั้นแน่นอนครับเศรษฐกิจโลกจะดูซึมๆและการส่งออกของไทยนั้นจะแผ่วบางลงตอนนี้ถ้าเช็คอัปเดตข้อมูลทางเศรษฐกิจล่าสุดนะครับเรามาดูครับว่าประเทศไหนที่ดูสดใสมากที่สุดในสายตาของชาวต่างชาติและคนทั้งโลกสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นออกมาตรการ คิว อี พิมพ์แบงก์เข้ามาและปั๊มเงินเข้าระบบเศรษฐกิจสีสหรัฐนั้นมีการว่างงานน้อยลงครับและก็มีการซื้อขายการที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างเด่นชัดจนทำให้เฟดบอกว่าเริ่มจะถอน คิว อี ออก และจะขึ้นดอกเบี้ยนะซึ่งดอกเบี้ยถ้าเป็นสัญญาณขาขึ้นเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจนั้นฟื้นนะครับสหรัฐอเมริกาเองเป็นเศรษฐกิจที่ดูฟื้นอย่างคงเส้นคงวาที่สุดและถือว่าเป็นหัวรถจักรสำคัญครับที่จะเคลื่อนเศรษฐกิจโลกในรอบนี้หรือพูดง่ายๆคือป้องกันไม่ให้เศรษฐกิจโลกทรุดครับ ลำดับต่อมาที่ต้องมาดูก็คือว่าประเทศที่มีความมั่นคงและหลายคนยังมองว่าน่าจะถือว่าใช้ได้คงต้องยอมปล่อยให้จีนครับ เพราะจีนเองทุนสำรองเงินตราประเทศที่หนาเศรษฐกิจจีนที่นะครับมีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยนะครับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโลกและก็เติบโตได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆปีนี้คาดว่า เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแม้ว่ามีปัญหาธนาคารเงาหรือ Shadow Bank ที่ปล่อยเงินให้กับเอกชนและภาคราชการเป็นหนี้สินที่สูงขึ้นแต่ทางการจีนนั้นก็เข้าไปจัดการปัญหาและก็ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะหนี้ที่มากขึ้นจนทำให้เศรษฐกิจของจีนนั้นฟองสบู่แตกจีนพยายามจัดการครับพยายามขึ้นดอกเบี้ยป้องกันสินเชื่อและทำให้ฟองสบู่ที่หลายคนมองว่าใหญ่ขนาดนี้เริ่มแฟบลงและมีความมั่นคงขึ้นแต่การแฟบลงของฟองสบู่ของจีนที่แฟบลงนั้นการปล่อยสินเชื่อที่ลดลงนั้นทางการจีนเองก็จะต้องแลกกับการที่เศรษฐกิจเติบโตช้าลง และแน่นอนครับว่าตอนนี้จีนเองพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ปั๊มเงินนโยบายการคลังลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและเริ่มมีข่าวคราวที่จะลดเงินสดสำรองตามกฎหมายเพื่อให้ธนาคารของจีนนั้นปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นเศรษฐกิจจีนถูกมองว่าน่าจะเติบโตได้ดีแม้ว่าปีหน้าจะซึมๆแต่ควรจะโตได้ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองประเทศนี้แหละครับที่เป็นกำลังซื้อรายใหญ่หนึ่ง สองของโลกนั้นเติบโตได้ดีอยู่ขณะเดียวกันครับสหภาพยุโรปซึ่งแน่นอนว่าทำแบบสหรัฐนะครับอัดฉีดเม็ดเงินพิมพ์ออกมามาตรการ คิว อี เหมือนกันเศรษฐกิจที่โตขนาดนี้นะครับปั๊มเงินออกมาประเทศยักษ์ใหญ่ของยุโรปก็คือเยอรมันกับอังกฤษนั้นเติบโตดีครับอิตาลีสเปนที่เดิมอยู่ในกลุ่มที่มีปัญหาเริ่มฟื้นตัวกลับมาจะมีเฉพาะแค่ฝรั่งเศสตอนนี้ที่เศรษฐกิจดูย่อๆซึมๆแต่หลายคนเชื่อว่ายุโรปนั้นน่าจะปลอดภัยไม่ควรทรุดแต่ปัญหาของยุโรปคือการตกงานที่มากเกินไปต้องใช้เวลาแก้ไขปัญหาครับเพราะตอนนี้ยุโรปนั้นอัตราเงินเฟ้อต่ำมากประมาณแค่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และราคาของไม่ได้ขยับขึ้นเลยแสดงว่ากำลังซื้อไม่ค่อยโดดเด่นแต่หลายคนเชื่อว่ายุโรปนั้นคงจะลดภาษีโดยเฉพาะยิ่งนะครับการลดภาษีต่างๆการลดดอกเบี้ยต่างๆที่ดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ติดลบ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ควรจะทำให้ยุโรปนั้นกลับมาบริโภคมากขึ้นนั่นคือจุดที่ยุโรปเองคงจะค่อยๆฟื้นขึ้นตามภาพในอนาคตขณะที่ญี่ปุ่นเองหลายคนก็บอกว่าน่าจะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นนะครับภาพสีโลกนั้นยังถูกมองว่ามีความผันผวนระยะสั้นเพราะไม่มีใครรู้ครับว่าปัญหาการเมืองระหว่างประเทศรัสเซียยูเครนกับภาคยุโรปกับสหรัฐตลอดจนที่ตะวันออกกลางกรณีอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหรือในอิรักกับลิเบียจะมีปัญหาบานปลายแค่ไหนทุกคนมองว่าสีโลกเสี่ยงแต่ถ้ามองด้วยตรรกะทางการเมือง นี่คือครั้งแรกครับที่ทั้งโลกรู้ดีผู้นำทางการเมืองของโลกรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เศรษฐกิจโลกนั้นทรุดตัวลงเศรษฐกิจครั้งนี้ขาดระบบป้องกันแน่นอนเศรษฐกิจจะซึมอย่างรวดเร็วดังนั้นจะเห็นนะครับว่าทั้งโลกจึงร่วมกันในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาและจัดการปัญหาเช่นกรณีอิรักสหรัฐรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาด่วนนะครับกรณีของทางด้านอิสราเอลสหรัฐเองนะครับกับประเทศยุโรปต่างๆจะพยายามให้มีการเจรจาแก้ไขหยุดเย็นหยุดยิงกรณีของรัสเซียเองก็กดดันเบาๆนะครับไปยังประธานาธิบดีของรัสเซียและไม่ได้มีการ sanction ทางเศรษฐกิจรุนแรงมากเกินไปเพราะผู้นำโลกรู้ครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นเปราะบางอยู่ทุกคนพยายามประคองนะครับอาฉีดมาตรการทางการเงินการคลังเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของเศรษฐกิจโลกเพื่อทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นค่อยๆหมุน เศรษฐกิจโลกคงจะฟื้นตัวอยู่แต่ดูฟื้นตัวช้าและมีความเสี่ยงแต่ภาพครับน่าจะมีการปรับตัวที่ค่อยๆดีขึ้นตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าโลกมีความเสี่ยงสูงซะเหลือเกินข่าวข่าวต่างประเทศเสี่ยงมากแต่ว่ามองในมุมที่หลายคนยังเชื่อว่ามุมบวกยังมีนะครับปีหน้าควรจะฟื้นขึ้นเด่นขึ้นและปลายปีนี้คงจะฟื้นขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ครับ
แต่ว่าเศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้ก็ยากจะคาดเดานะคะสำหรับการส่งออกจริงๆแล้วก็มีการคาดการณ์กันนะคะบอกว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยพึ่งพาการส่งออกส่วนหนึ่งแล้วก็เป้าหมายตลาดก็คือที่อาเซียนรวมไปถึงจีนด้วยแต่ว่าอาจารย์คะอย่างนี้จะส่งผลยังไงต่อเศรษฐกิจไทยบ้างถ้าหากว่าเศรษฐกิจโลกมันฟื้นตัวช้าแล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วส่งออกจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เราก็ใจชื้นเล็กๆนะครับ แม้ว่าวันนี้ข่าวคราวบอกว่ากระทรวงพาณิชย์จะประกาศตัวเลขส่งออกใช่ไหมครับแต่มีข่าวออกมาบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าส่งออกเดือนมิถุนายนบวกตั้ง
ค่ะ
เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
แล้วก็หวังว่าถ้าสถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นเราคงมีความหวังนะครับ
ค่ะ
ก็หวังไว้ครับแต่อย่างที่คุณสีมากับคุณพิมพ์วิมลบอกคือเศรษฐกิจโลกมีความเสี่ยงสูงมากดังนั้นผู้ประกอบการนักธุรกิจที่ผูกพันกับการค้าระหว่างประเทศเนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับคงต้องบอกนะครับว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการส่งออกกับการท่องเที่ยวคงเป็นประเด็นสำคัญที่ผูกพันกับเศรษฐกิจโลกครับสิ่งที่เราจะเห็นครับก็คือว่าส่งออกที่ผ่านมาในช่วงห้าเดือนแรกนั้นติดลบประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับและติดลบแทบทุกตลาดนะครับแต่สัญญาณดีขึ้นเริ่มปรากฏ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกนะครับบอกว่าเศรษฐกิจไทยนั้นได้รับรู้ข่าวดีก็คือในช่วงของเดือนมิถุนายนที่หลายคนรอนะครับว่าเมื่อไหร่ตัวเลขส่งออกจะขยายตัวเป็นบวกสักทีปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกครับว่าน่าจะเป็นบวกและบวกประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเอาข้อมูลรวมกันทั้งหมดนะครับครึ่งปีแรกเศรษฐกิจไทยควรจะมีการส่งออกใกล้ๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับไม่ควรติดลบและสังเกตนะครับว่าภาพที่ออกมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับและมิถุนายนคงเป็นภาพเช่นเดียวกันเพราะว่าปลัดกระทรวงพาณิชย์พูดออกมาชัดเจนนะครับว่าเศรษฐกิจของยุโรปกับสหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้นสองเส้นเนี่ยแหละครับสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นภาพที่ชี้เห็นเลยนะครับว่าการส่งออกของไทยในช่วงเดือนหลังๆฟื้นขึ้นครับนี่คือข้อมูลล่าสุดจนถึงเดือนพฤษภานะครับพฤษภาคมที่ผ่านมาเชื่อว่ามิถุนายนคงเป็นสัญญาณเดียวกันคือเศรษฐกิจของยุโรปกับสหรัฐที่ค่อยๆดีขึ้นส่งออกของไทยดีขึ้นครับแต่ขณะเดียวกันเศรษฐกิจในเอเชียนั้นยังไม่เด่นครับเพราะว่าการที่สหรัฐกับยุโรปเพิ่งเริ่มซื้อของและจีนยังมีอาการซึมๆทำให้เศรษฐกิจของจีนนั้นจึงยังส่งออกไปประเทศสหรัฐกับยุโรปยังไม่มากนักและสั่งซื้อสินค้าจากประเทศในอาเซียนและเอเชียไม่สูงครับนั้นจะเห็นนะครับว่าการส่งออกของไทยไปยังญี่ปุ่นนะครับไปยังอาเซียนไปยังจีนนั้นจึงยังซึมตัวลง แน่นอนครับเราคงยังหวังว่าทิศทางของเศรษฐกิจโลกน่าจะฟื้นตัวอยู่การส่งออกควรจะค่อยๆดีขึ้นในตลาดสหรัฐและยุโรปไม่ควรมีอะไรสะดุดครับและการส่งออกของจีนการส่งออกไปยังจีนกับญี่ปุ่นกับอาเซียนควรจะดีขึ้นเพราะตัวเลขการส่งออกที่ขยายตัว เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนั้นน่าจะเป็นตัวที่ชี้ให้เห็นสัญญาณบางอย่างพรุ่งนี้คงจะต้องมาดูนะครับว่าสัญญาณเหล่านี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าตอนนี้โชคดีของไทยอยู่อย่างครับเราคงหวังว่าถ้าเศรษฐกิจโลกนั้นค่อยๆฟื้นแม้จะฟื้นช้าถ้าเราช่วยทำการส่งเสริมการตลาดธนาคารประเทศไทยดูแลค่าเงินบาทให้ป้วนเปี้ยนวนเวียนแถวประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ในระยะนี้เพื่อส่งเสริมการส่งออกและการท่องเที่ยวของไทย นะครับและผู้ส่งออกพยายามที่จะป้องกันความเสี่ยงโดยการไปทำ forward หรือซื้อ option นะครับในเรื่องของค่าเงินก่อนและทำการตลาดดีๆนะครับ กำหนดราคาสินค้าส่งออกดีๆการส่งออกควรจะเริ่มดีขึ้นครับเพราะประธานหอการค้าไทยนะครับก็บอกว่าครึ่งปีหลังเศรษฐกิจควรจะดีขึ้นการส่งออกควรจะดีขึ้น นั่นคือการส่งออกครับที่ควรจะมีตัวเลขที่ค่อยๆดีขึ้น แต่อีกจุดหนึ่งที่เกี่ยวพันกับคนไทยที่เกี่ยวพันกับเศรษฐกิจโลกก็คือการท่องเที่ยวครับตัวเลขของการท่องเที่ยวล่าสุดข้อมูลที่ล่าสุดนะครับที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการธนาคารประเทศไทยนั้นรวบรวมนะครับปรากฏว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวนั้นยังขยายตัวในอัตราลดลงครับ ถ้าดูข้อมูลเนี่ยนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกนะครับดูแล้วไตรมาสที่หนึ่งเดือนเมษาเดือนพฤษภาตัวเลขของจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นยังขยายตัวติดลบอยู่ครับและอัตราการเข้าพักในโรงแรมนั้นยังต่ำกว่านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเดือนพฤษภาคมล่าสุดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจที่มีอาการซึมๆหรือสถานการณ์ที่เครื่องบินตกหลายครั้งหรือสถานการณ์ที่คนอาจจะยังกังวลในการเดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยและเป็นสถานการณ์ของช่วง low season ทำให้การท่องเที่ยวของไทยณตอนนี้ยังไม่เด่นมากครับ เวลาที่มหาลัยหอการค้าไทยทำงานนั้นเราสอบถามไปยังนะครับคณะกรรมการท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆผ่านหอการค้าจังหวัดต่างๆต้องยอมรับครับว่าอาการอาจจะยังไม่กระเตื้องมากนักแต่มุมในเชิงบวกของนักธุรกิจในภูมิภาคต่างจังหวัดก็บอกว่าสัญญาณบวกเริ่มปรากฏ อย่างน้อยนักท่องเที่ยวไม่ทรุดลงครับนักท่องเที่ยวยังมาเที่ยวเมืองไทยและก็มีสัญญาณที่ค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับและก็หวังว่าเมื่อเรานะครับมีการเมืองที่เข้มแข็งขึ้นหลังจากประกาศนะครับรัฐธรรมนูญชั่วคราวและจะมีรัฐบาลที่เข้ามาดำเนินการในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆมากขึ้นนักท่องเที่ยวคงจะมีความมั่นใจในมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้นแต่มาที่สี่การรับรู้จำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวควรจะดีขึ้นซึ่งจะสอดคล้องกับทางด้านเศรษฐกิจโลกที่กำลังฟื้นตัวขึ้นนะครับภาพตรงนี้คงต้องบอกนะครับว่าเศรษฐกิจไทยควรจะมีภาพสัญญาณที่น่าจะปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะการส่งออกและการท่องเที่ยวครับ
ค่ะนั่นเป็นเงื่อนไขของไทยด้วยนะคะว่าในประเทศเรื่องของการเมืองก็ต้องมีเสถียรภาพด้วยการท่องเที่ยวถึงจะตามมาด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าตัวเลขของการส่งออกน่าสนใจสำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะ
ครับซึ่งต้องดูนะครับว่าถ้าวันนี้กระทรวงพาณิชย์ประกาศจะมีการแงะรายละเอียดออกมาดูเลยว่าสินค้าตัวไหนเด่นขึ้นนะครับแล้วก็ภาคไหนนะครับหรือว่าประเทศไหนที่เราส่งออกไปได้มากขึ้นคงต้องมาคุยกันต่อ
ค่ะ ค่ะคุยกันต่อพรุ่งนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากค่ะ